การทำโฆษณาในยุคออนไลน์นะครับ ถ้าคุณไม่รู้อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเจ็บและจุงแน่นอนครับ
คลิปวิดีโอนี้สปอนเซอร์โดยคอร์ส Zero Ad Money Maker
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับ
สวัสดีครับผมเข้มครับ
วันนี้คุณอยู่กับร้าน RICHDOG อีกแล้วกับซีรีส์ที่ชื่อว่าเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์นะครับ ซึ่งวันนี้จะพูดถึงการโฆษณาครับเข้ม
อืม
โฆษณาเนี่ยนะครับผมพูดถึงทฤษฎีก่อนแล้วกันเนาะ
อืม
โฆษณาเนี่ยครับการทำทุกครั้งเนี่ยหัวใจมันคือการ lead การจะพาคนไปจุดใดจุดหนึ่งด้วยโฆษณาตัวนั้น
อืม
ก็มีคำพูดที่ว่า 1 โฆษณาเนี่ยควรมีแค่ 1 สารเท่านั้น
อืม
บางคนจะใส่ทุกอย่าง ให้คนรู้สึกดีใจอยากจะซื้อสร้างแบรนด์ no ครับ เอาสักอย่างหนึ่งเช่น ad ตัวนี้เพื่อสร้างแบรนด์ awareness
อ่า
ad ตัวนี้เพื่อให้คนกรอกข้อมูล ad ตัวนี้เพื่อขายเลย
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยพวก3-4อันเนี้ยมันไม่สามารถอยู่ในอันเดียวกันได้ คุณต้อง lead เพราะว่าถ้าคุณกระจายเยอะพลังในการที่จะโน้มน้าวมันน้อยครับ อารมณ์เหมือนกับว่าคุณจะตีกอล์ฟพูดทุกครั้งเลยนะครับ การลงหลุมเนี่ยนะครับมันก็คือการให้เรา action บางอย่างนั่นคือลงหลุมถูกไหมแต่ถ้าคุณตีไปซ้ายตีไปขวา ตีไปซ้ายตีขวาที มันก็ไม่ลงหลุมทันทีมันไม่มีพลังที่จะขับเคลื่อนลงหลุมเหมือนแค่ดูข้อชิ้นหนึ่งปุ๊บแค่ไม่อยากจะไม่ตัดสินใจถูกปะ
ยัง
แต่แค่ว่าอ่ะแค่ครับทำ3อย่างครับ1กระโดดตบ2วิ่ง3เดินทำอะไรดีวะผมไม่ทำเลย
อืมงงอืมไม่ทำเลยใช่
แต่ผมบอกว่าเดิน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 เฮ้ยเดินก็ได้วะ
อืมใช่
นั่นคือ1สารจะทรงพลังมากกว่านั้นอย่าไปทำหลายๆอันครับแค่มีเคสไหม
มีครับผมก็ยกตัวอย่างเช่นเคสของผมเลยช่องเข้มไลฟ์เนาะ
อืม อืม
คือต้องบอกว่าช่องเข้มไลฟ์เนี่ยก็ทำเงินมา6หลักต่อเดือนอยู่แล้วนะฮะ
เออ อ่า
ก็ จะมาแนะนำในเรื่องของการทำไอ้พวกการสื่อสารพวกเนี้ยคือการสื่อสารเนี่ยอย่างที่พี่คิมบอก1สารเนี่ยหรือว่า1ตัว ad โฆษณาเนี่ยมันควรจะมีสารเดียวหรือมีจุดประสงค์
ใช่ใช่
ใดจุดประสงค์หนึ่งเท่านั้นนะครับผมอย่างเช่นมันก็จะมีคอนเทนต์อย่างของผมเป็นในเรื่องของการทำตัดต่อวิดีโอฟรี
อืมอืม อืม
ก็คือ มันก็คือมีจุดประสงค์เพื่อที่จะให้คนมาเรียนฟรี
ครับ
อ่ะ ทีเนี้ยพอมีคนมาเรียนฟรีปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะทำการตลาดกับเขาได้เพิ่มเติม
อืม
ไปในอนาคตได้ อย่างเช่นสมมุติว่าโอเคเราอาจจะretargeting
อืม
ไหม หรือว่าแบบเราอาจจะยิง ad โฆษณาไปหาคนที่มาเรียนฟรีกับเราไหม
retargeting ก็คือการยิงโฆษณาไปอย่างที่คนที่เคยเข้ามาแล้วเคยสนใจเราเคยมี
อ่ะ ใช่ ใช่
engagement บางอย่างนั่นก็เรียกว่า
ใช่
retargeting นะครับ
หรือคนที่เขาเข้ามาดูในเว็บไซต์ของเราอะเราสามารถที่จะ
อืม
retargeting หรือว่าการทำการตลาดซ้ำๆเนี่ยให้กับเขาได้ ซึ่ง ในแต่ละ ad อะหรือว่าในแต่ละจุดประสงค์ของสื่อที่เราทำอะมันก็จะมี
อืม
จุดประสงค์ที่แตกต่างกันเนาะอย่างเช่น จุดประสงค์ที่เพื่อที่จะให้คนเข้ามาในเว็บไซต์ของเราเพื่อที่เราจะได้กรองดูว่าเฮ้ยไอคนที่เขาเข้ามาในเว็บไซต์ของเราเนี่ยคือคนที่มีความสนใจในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอแล้วทีเนี้ยผมก็โอเคพอผมรู้แล้วว่าคนที่เข้ามาในเว็บไซต์ของผมเนี่ยมีความสนใจในการตัดต่อวิดีโอใช่ป่ะ
อืม อือฮึ อืม
ผมก็จะทำอีกสื่อหนึ่งอีกสื่อหนึ่งเนี้ยก็จะเอาไว้ในการ remarketing หรือว่า retargeting หรือว่าการยิงโฆษณาซ้ำนั่นแหละ เพื่อที่จะให้ คนนั้นน่ะหรือว่ากลุ่ม audience นั้นๆที่เข้ามาในเว็บไซต์ของผมอะ
ครับ
ได้ทำการเกิดการตัดสินใจเพิ่มมากขึ้น ซึ่งตัว ad โฆษณาจะมีอยู่หลายอันเลย จะมีแบบจะมีลูกกว้างๆแล้วก็มีอันนึงคือแบบโปรโมชั่นเอาไว้เขาตัดสินใจ
ใช่ ลึก
อันนี้ก็จะเป็นจุดประสงค์ของมันคือการตัดสินใจนั่นเอง
ๆใช่ ใช่
คือตัวท้ายหรือว่าตรงใต้ funnel ของผมเนี่ยก็จะเอาไว้ยิงแบบว่า คนต้อง action now แล้วอะประมาณนั้น
ใช่ใช่ก็คือมันจุดประสงค์เนาะหนึ่งคือเก็บกว้างเก็บกว้างให้เขาเก็บกลางเก็บลึก
มันต้องดูจุดประสงค์ให้ดีเก็บกว้างเก็บกลาง อ่า
คอร์สดังนั้นเนี่ย ad เนี่ยต้องมีหลายตัวเพื่อที่จะดำเนินจุดประสงค์ในแต่ละอันไม่เหมือนกัน
ใช่ ครับผม ก็พยายามแยกให้ดีๆอย่าเอามาปนกันอย่าเอามาเอาอย่าเอาอันบนมายิงอันล่างอันล่างไปยิงอันบน
คุณสง ใช่ใช่ บางคนมี ad เดียวไม่กูจะเอาขายได้ ad เดียวเลยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้บางครั้งแบบใส่ตั้งแต่โน้มน้าวจนปิดการขายใน ad เดียวมันพลังมันไม่พอครับ
คิดว่ามันก็อาจจะมีได้แต่มันก็คงไม่ได้ดีที่สุดละกันเอาเป็นอย่างนั้นดีกว่ามันมีดีกว่านี้อะไรเงี้ย
งั้นคุณเสียเงินเยอะมาก อืมอืม เพราะว่ามาถึงอะถ้าเราเจออะถ้าวันนี้เราจับกลุ่มมั่วเราไม่ได้แบบ specific ว่าใครเป็นใครนะหมายถึงวันนี้อะบางคนเขาไม่รู้จักคุณขายเลยก็ไม่ชอบนะ
อืม อืม
คือเขาไม่รู้จักคุณไงเขาไม่ซื้อคุณอยู่แล้ว
คือสมมติว่าคนที่เขาไม่รู้จักเราอะเราก็ควรจะใช้เป็น awareness หรือว่าคนที่แบบให้มันกว้างๆให้คนเอ้ยมึงใครวะ
อืม เออ
สักพักหนึ่งก่อนใจเย็นๆอ่าใช่
หรือว่าให้ของฟรีเขาไปก่อน เพราะว่าเขาจะรู้จักคุณแล้วเขาจากคุณปุ๊บคงจะค่อยๆโน้มน้าวเขาไปที่ลึกกว่านั้นนะครับ
อืม ครับผม
เหมือนกันครับวันนี้เราเจอเซลแมนเข้าหน้าบ้านเคาะประตูขายของเลยคุณก็อาจจะไม่ได้หนึ่งคือคุณซื้ออาจจะยากสองคือคุณจะไม่ค่อยชอบเขาภาพลักษณ์คุณจะเสียดังนั้นเนี่ยลองดูว่าให้มันเหมาะนะครับอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะเสริมเรื่องของการทำโฆษณานะครับแกมเขาบอกว่าการตอกย้ำซ้ำๆในคนเดิมๆเนี่ยไม่ทำให้คนนั้นมันจริงขึ้นนะแต่มันทำให้น่าเชื่อถือขึ้นอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นวันนี้เนี่ยกินเบียร์แล้วมีสาว
อืม อืม
กินเบียร์แล้วมีสาวความจริงมันไม่จริงนะเว้ยหรือว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันแต่ถ้าเราเห็นภาพกินเบียร์แล้วได้สาวกินเบียร์แล้วมีสาวมาหาเยอะๆขึ้นปุ๊บเฮ้ยมันก็น่าเชื่อถือขึ้นว่ะ
มันเหมือนโฆษณาบุหรี่มาร์ลโบโรสมัยก่อนนะเกมแต่คือตอนนี้เขาแบนไปแล้วนะเขาไม่สามารถที่จะให้โฆษณาบุหรี่ได้ละคือเมื่อก่อนเนี่ยคนสูบบุหรี่เนี่ยเขาก็จะมีโฆษณาเป็นแบบใส่แบบดูบุหรี่แล้วดูเท่ขับรถเปิดประทุนอะไรอย่างเงี้ย
ยังไง อ่า
มันก็ดูซึ่งมันดูบุหรี่มันก็ไม่ได้ดูเท่อะไรนะเว้ยแต่เป็นคือมันเป็นสื่อทำให้คนรู้สึกมันก็อาจจะจริงก็ได้ว่ะ
ใช่เห็นซ้ำๆไงครับ
ใช่ อืมแห่ซ้ำๆไง
นี่คือทฤษฎีนะครับที่บอกว่ายิ่งตอกย้ำซ้ำๆมันจะทำให้ดูน่าเชื่อถือขึ้นอย่างเช่นวันนี้ผมเมื่อก่อนเห็นมันก็มี
เชื่อถืออืม
quote ที่แบบฝรั่งหลายคนที่มันจะชอบอัดเยอะอัดแบบโคตรเยอะนะฮะตอนแรกใครวะตอนหลังเฮ้ยมันมาบ่อยเว้ยรู้สึกมันก็น่าเชื่อถือขึ้น
อาจจะดีก็ได้มั้ง
นี่คือความแปลกนะอัด ad โฆษณา
มึงอาจจะพูดจริงก็ได้มั้ง
นะครับอันนี้อาจเป็นเทคนิคหนึ่งที่คนแบบว่าให้ลองดูนะว่าการปลูกฝังความคิดอะไรเนี่ยมัน
ประมาณนั้น
มันต้องใช้ความถี่เหมือนกัน
ครับมัน
ความซ้ำๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยได้ผล แต่ทำนานๆปุ๊บความจดจำคนหรือเขาเห็นแต่ซ้ำๆปุ๊บมันอาจจะเริ่มเฮ้ยอย่างเงี้ยดีขึ้นก็ได้นั้น
ใช่ใช่
ยิ่งทำธุรกิจไปครับค่า ad คุณจะถูกลงอยู่แล้วและความน่าเชื่อถือคุณแบรนด์คุณฐานลูกค้าคุณจะเข้มแข็งขึ้นดังนั้นครับขอให้คุณผ่านช่วงแรกไปได้
ครับผม
ให้คุณมองเกมยาวๆคุณมองเกมยาวปุ๊บโอกาสชนะเนี่ยมันมีโอกาสสูงกว่าที่คุณจะมองเกมสั้นๆเพื่อฉาบฉวย
ครับผม
เกมยาวดีกว่านะครับ
ก็ให้วาง funnel กันดีๆเนาะว่าเฮ้ยเราจะ remarketing ยังไงดีเราจะคือยังไงเราก็ต้องทำการ re รันทำretargeting อยู่แล้วเพื่อที่เราจะให้คนเห็น ad เราซ้ำๆใช่ไหมหรือว่าให้เขาเห็นหน้าเราซ้ำๆคือไม่
ใช่
คือไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอะเราอาจจะทำคลิปบ่อยๆหรือว่าเราอาจจะยิง ad หาเขาบ่อยๆก็ลองดูว่าเราจะทำ
ใช่ครับ
มันในรูปแบบไหนครับผม
ต้องทำนะครับต้องทำต้องหาพื้นที่ให้เขาได้เห็นเราบ่อยๆนะเพราะว่ายิ่งเห็นบ่อยๆความน่าเชื่อถือนั้นก็กลับมานะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องไป
อืม ครับผม
นะลองออกแบบ funnel ของตัวเองว่าคุณจะทำได้อย่างไรนะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังคลิปนี้จนจบครับ
อ่า ครับผม ครับผมก็สำหรับถ้าใครสนใจในเรื่องของคอร์สออนไลน์ฟรีนะครับผมสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ได้ที่ richdog.co/free ได้เลยนะครับ richdog.co/free ครับผม
ซึ่งอันนี้ก็จะแจกการทำคอนเทนต์การใช้แบบ inbound marketing ที่มันเชิงลึกกันนะฮะซึ่งฟรีหมดนะครับขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับซีรีส์นี้เนี่ยก็ทำมาเพื่อให้ทุกคนเป็นนักธุรกิจออนไลน์ผมเชื่อว่านักธุรกิจออนไลน์จะสามารถพา SME พาสินค้าไทยเข้าไปขายทั่วโลกและนำเงินเข้าประเทศไทยของพวกเราครับยังไงร่วมสร้างธุรกิจออนไลน์แล้วก็สังคมดีๆให้ประเทศเราไปด้วยกันครับขอบคุณทุกคนและเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้สปอนเซอร์โดยคอร์ส Zero Ad Money Maker